หุบผาสวรรค์ เรื่องราวมีอยู่ว่าจังหวัดราชบุรีมีสถานที่ลึกลับอย่างหุบผาสวรรค์เป็นดินแดนแห่งการรวมศาสนาที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่ และที่ราชบุรีแห่งนี้มีความสวยงามของธรรมชาติ พร้อมกับเจ้าหมากับฝูงแกะแสนรู้ ใครจะไปเชื่อว่ามันฉลาดมากขนาดนี้ ไปครับกับเกาะล้อพาเที่ยว เที่ยวได้เรื่อยๆ กับจังหวัดราชบุรี
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคีแกน พันไมล์กับรายการเกาะล้อพาเที่ยว วันนี้เนี่ยพวกผมออกกันตั้งแต่เช้าเลยเพื่อจะมาที่จังหวัดราชบุรีครับผมโดยการเดินทางของผมในครั้งนี้ก็ถือว่าราบรื่นมาก เพราะว่ามากับ Mercedes-Benz GLC 220D 4MATIC Avantgarde นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรถที่หรูหราแต่หรูหราเนี่ยยังมาพร้อมกับความประหยัดมากๆเลยนะครับขับได้แบบสบายๆพร้อมกับระบบความปลอดภัยเพียบ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปที่หุบผาสวรรค์กันครับนี่ไปชมวิวยามเช้ากันเลย เดี๋ยวเรา มุ่งหน้าไปกันเลยครับ ตอนนี้นะเราจะไปที่หุบผาสวรรค์กัน โดยระยะทางเนี่ยบอกเลยว่าต้องขึ้นบันได 365 ขั้น แล้วพวกผมตื่นกันตี 3:30แหม พี่โปรดิวเรานี่โหดจริงๆนะครับ ตื่นเช้าแล้วเราก็ลุยเขาเยอะซะด้วย
โอ้ยตอนนี้ทุกคนเรากำลังเดินขึ้นไปครับ บนเขาก็จะเหนื่อยกันเล็กน้อยแบบนี้ แต่ว่าไหวอยู่แล้วทุกคนเราไปกันต่อเลย
เฮ้ย
มีบอดี้การ์ดอะ
เฮ้ย ทุกคนพี่แกบอกถ้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวลิงเพราะอะไร
พี่ ใช่ เพราะว่านี่มี guard dog คอยตามเราอยู่เดินตามเราตลอดแล้วก็เมื่อกี้หมาเอ้ยลิงกำลังจะมาข่วนเราหมาเข้าไปขู่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่
ฝึกมาดีฝึกมาดี ตอนนี้นะครับเราก็ถึงครึ่งทางกันแล้ว โอ้ยแต่พี่ลองไปดูข้างล่าง คือเราเดินมาไกลมากเลยนะกว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ย แค่นี้นะ ฮะตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับ หุบผาสวรรค์สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ต่อผู้เล่นไป
โอ้ย
ขนาดกล้องมันมีแนวตั้ง แต่ถ้าเธอแนวตั้ง เราจะทำให้เธอนอนนิ่ง
ไปเลย
และนี่ก็คือพี่ๆของผมที่ น่าจะเหนื่อยกันระดับหนึ่งเป็นไงบ้างพี่แคนพี่โจ๊ก
ไม่ไหว
อะไรนะ
เป็นไงบ้างพี่
อะไรนอนอะไรนะนอน3 ชั่วโมงมาเที่ยวไม่ใช่เรื่องตลก อันนี้ทุกคนเราก็ผมลองคาดเดานะเราน่าจะเดินมาได้ประมาณ ครึ่งทางแล้วไม่ต้องสงสัยนะว่าเสียงหมาที่ไหนพวกแก๊งที่ตามผมมานี่แหละเขามาแล้วค่ะผมแต่โดนมดกัดร้องกันใหญ่เลยทีนี้ <laughs> เนี่ยทุกคนขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงบนยอดสุดนะแต่ว่าดูวิวดิดีมากเลยนี่คือจริงๆอากาศมันเย็นสบายนะแต่ว่าผมมาขึ้นบันไดกันตั้งแบบ ผมว่าเกือบ200ขั้นแล้วอะดูเหงื่อดิ <laughs> คือแบบว่ามันก็ต้องเหนื่อยกันบ้างอะมันก็ได้เหงื่อแต่ว่าทางมันไม่ได้ขึ้นลำบากนะมันมีราวอะไรให้ทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว พี่ต่อกันไหวไหมเนี่ย พวกเรานะพี่ว่าพวกเราไหวไหม พี่โจ๊กพี่แคนลุยนะพี่ ไปเลยไปพี่ปาล์ม งั้นเราไปกันก่อนพี่ไป
มึงไปก่อนเลย
เอ้าพี่ไปผมเหรอ
ไปก่อนเลย
หุบผาสวรรค์สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ตั้งอยู่ในตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับความสวยงามที่มองลงไปจากยอดเขาเห็นวิวทุ่งนาทิวเขาโดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามอย่างบอกไม่ถูกเลยทุกคนและที่นี่เขามีสถาปัตยกรรมที่รวบรวมความเชื่อและความศรัทธาระหว่างศาสนาของพุทธคริสต์และฮินดูไว้ด้วยกัน ในส่วนของประวัติความเป็นมาของหุบผาสวรรค์แห่งนี้มีหลักฐานยืนยันการขออนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2518 โดยมีชื่อว่าอาณาจักรหุบผาสวรรค์เมืองศาสนาเมื่อได้รับการอนุมัติก่อสร้างเจดีย์ไว้บนยอดเขาโดยมีรูปปั้นพระพุทธรูปและพระเยซูตั้งตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดแสดงถึงอาณาเขตแห่งสันติภาพแต่มีคนบางส่วนมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดการร้องเรียนตามมาอีกมากมายจนเมื่อปีพุทธศักราช 2524 หุบผาสวรรค์แห่งนี้ตกเป็นประเด็นขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบจะทุกวันมีการตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของเจ้าสำนักทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าค้นอาณาจักรหุบผาสวรรค์นำสู่การยึดทรัพย์สินของมูลนิธิและมีการตัดสินให้ตกเป็นของแผ่นดินปิดฉากอาณาจักรกลางเทือกเขากว่า 100 ไร่จากนั้นให้สำนักพุทธศาสนาในพื้นที่เข้ามาดูแลจนถึงปัจจุบันและกลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็น
ทุกคนดูดิ วิวสวยมาก โอ้โห เฮ้ย โคตรสวย โอ้ เฮ้ยแจ๋วผมไม่คิดนะเนี่ยว่าแบบวิวข้างบนมันจะสวยขนาดเนี้ย เฮ้ยดีดีดีเห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลย โน่นี่
บนยอดเขาของหุบผาสวรรค์จะมีทั้งหมด 7 โซนด้วยกัน คือสันติเจดีย์ เจ้าแม่กวนอิม พระเยซู พระพิฆเนศ พระพุทธรูปนิรภัยทุกทิศ พระสังกัจจายน์ และถ้ำลับแล ตอนแรกเนี่ยพวกเราก็วางแผนว่าจะพาทุกคนไปทุกจุดเลย แต่คงไม่ไหวจริงๆครับ เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ห่างกันมาก เดินไม่ไหว แต่ว่าใครที่คิดว่าเอ้ยจะไหวหรือเปล่า ผมบอกเลยนะไหวไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น ต้องมาให้ได้สักครั้ง แล้วคุณจะได้เห็นความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติ ที่เที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพ แต่ก็ระมัดระวังลิงกันด้วยนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขากันแล้ว ลงมาสู่พื้นก็ต้องเดินทางกันต่อโดย Mercedes-Benz GLC 220D 4MATIC Avantgarde ไปเที่ยวกันต่อครับกับที่ The Scenery Vintage Farm